สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสว่านไขควงไฟฟ้าตัวนี้นะครับเป็นของ MASARU ครับแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับนะตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับกล่องสีแดงตัวนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ ฝาด้านหน้านะครับเอาไว้ใส่น็อตเนาะ แบบนี้ครับ แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ นี่ จะเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวนี้ครับ คิว อาร์ Code เอาไว้สแกนพวกการประกันนะครับทางร้านเขาจะมีประกันอยู่เจ็ดเดือนนะครับ ตัว body นะครับ ตัวไขควงตัวนี้นะครับจะเป็น MASARU นะครับ รุ่น เอ็ม เอส อาร์ ซี ดี สองศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเอ่อมีตัวชาร์จนะครับที่ชาร์จแบตมาให้หนึ่งตัวนะครับ จะมีดอก ไขควงนะครับมาให้หนึ่งดอกนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับจะเป็นเอ่อ power turbo นะครับสองแอมป์นะครับ แล้วก็ขนาด สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ มาให้หนึ่งก้อนเนาะนะครับแล้วก็จะมีชุดแต่งแบบนี้ครับ นี่ ก็สามารถติดแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับเราถอดเปลี่ยนได้เนาะนะครับ อะแดปเตอร์จับดอกสว่านนะครับ เราสวมครับสวมง่าย อ่าปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไปนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะใส่แบตนะครับก็ใส่เข้าไปง่ายๆครับ อ่า torque ครับสามารถปรับได้ถึงยี่สิบเอ็ดระดับนะครับ แล้วก็จะมี ระดับ ความแรงครับหนึ่งและสอง อ่านะครับจะมีไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ มาให้หนึ่งหลอดเนาะนะครับ ตัวปรับนะครับ กดซ้ายกดขวานะครับขันเข้าขันออก จะใส่ดอกไขควงนะครับแล้วก็ถอดอะแดปเตอร์ของดอกสว่านออกครับแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับมันจะมีอะแดปเตอร์ที่เป็นเก้าสิบองศานะครับ อ่าเขาจะมีขายแยกต่างหากนะครับเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับตัวนี้ใส่ได้นะครับจะเป็นชุดใหม่นะครับที่ใช้พร้อมกับอุปกรณ์ที่เขามีมาให้นะครับ อ่าถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ผมจะแปะพิกัดนะครับไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ นะ แล้วก็อาจจะแนะนำตัวอื่นที่น่าสนใจไว้ให้ด้วยนะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สว่านไขควงไฟฟ้าของ MASARU ตัวนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ